ไม่เคยอันนี้ได้สามครั้ง
ไม่เกินนะ ตอนนี้ประมาณ3 ครั้งแล้ว
สามครั้งต่อเดือน
โอเคเยี่ยมเลยนะ
เพิ่มจากเดิมขึ้นมาอีกครั้งใช่ไหมครับตอนนี้
เดี๋ยวอนาคตอาจจะเป็น4 ครั้งได้นะครับ
ครับ
โอเค
โอเค
ตลาดมันออกดี
เราก็พามาชมสวนปาล์มนะครับของ ทีมงานของโค้ชเป้ธีรพัฒน์สุภกิจนะครับก็มีสวนปาล์มนะครับ เกือบ20 ไร่นะฮะ
ตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่นะ
ก็มี
เสียอะไร
ต้นสละด้วยครับมีแก้วมังกร นะครับนี่มีส้มโอส้มจุกนะฮะมีด้วยครับ เนี่ย ทั้งหมดนี้ได้ใช้สารปรับโครงสร้างดินและน้ำนะครับ ที่เรียกว่าเทคโนกรีนและไบโอกรีนนะครับมาประมาณ2 สัปดาห์แล้วครับ เจ้าบ้านเจ้าของสวนทั้งสามีและภรรยาเนี่ยตื่นเต้นกันอย่างมากเลยครับเนื่องจาก สินค้าของบ้านสุภาพปรางพัฒน์ที่ชื่อว่าเทคโนกรีนไบโอกรีนนะครับมีคุณภาพสูงทำให้ พืชผลผลิตเนี่ย โตไวขึ้นนะครับและก็รสชาติอย่างสละเนี่ยรสชาติดีขึ้นมากเลยครับนะฮะ น้ำหนักดีขึ้นนะครับ
เอ๊ะไม่อย่างนี้
อ๋อ เรามาเจอขนุนใช่ไหมครับ
ไม่เคยใหญ่อย่างนี้
อันนี้เป็นยังไงเป็นยังไงก่อน
จริงเหรอ
อันนี้
ฉีดเป็นยังไงครับ
ฮะ
ก่อนฉีดมันลูกมันยังไม่ใหญ่เท่านี้เหรอ
ยังไม่ใหญ่
พอฉีดไป2 ครั้ง
ตรงครับ
นี่ลูกใหญ่ถือว่าใหญ่มากไหม
ใหญ่30 โล40 โล
30-40 โลเลยเหรอ
ฮะ
โอ้โหอันนี้อะไร
ไอ้พันทองนาวี ขนุนทองนาวี
ขนุน
ขนุน
ทองนาวี
ครับพันทองนาวีพันมัน
โอ้โหใหญ่มากเลยครับดูนะฮะ จากฉีดแค่2 ครั้ง
ไม่เคยใหญ่อย่างนี้
ไม่เคยใหญ่อย่างนี้นะฮะอันนี้เจ้าของสวนหลวงโยบอกไม่เคยใหญ่อย่างนี้นะครับ
จริงเหรอครับ
โอ้
ลูกละกี่กิโลได้ครับพี่โย
ตอนนี้
แต่ก่อน10 โลอันนี้ไม่ใช่10 โลเลยนี่ 30 โลไป
นี่ อันนี้ 30 โลขึ้นอ่ะ
ฉีดไปกี่วันครับท่านครับ
30 40 โล
2 ครั้ง
อันนี้ รู้สึกว่า ครึ่งเดือนได้
ครึ่งเดือน 14 วันอ่ะ2
ครึ่งเดือนนะ
ครั้งอ่ะใช่ใช่โอ้โหเนี่ยมันทะลุถุงแตกกันไปแล้วเนี่ย
ทุ่งแตกมาแล้ว
ถุงแตกไปแล้ว ปกติเนี่ยมันประมาณ10 โลตอนนี้ขึ้นมา30-40 โลแล้วครับ
โอ้โหเพิ่มน้ำหนักแล้วก็เพิ่มผลผลิต
เลยยาวขึ้นมาโอ้
อย่าดูยาวเดี๋ยว
ความยาวขึ้นมากเลย
ไอ้ยา
ฮะ
ไม่อย่างนี้จริงๆนะ
โอ้โห
บอสแล้วท่านลองไปยืมข้างๆขนุนหน่อยครับ
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่กว่าพุงบอสอีก
ว่าเจ้าแก่เจ้าแก่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใหญ่กว่าพุงบอสโอเค
เรา
เดี๋ยว
ได้แบ่งปันกันนะ
ไปปันกัน
แบ่งปันกัน
ได้มาจอยกันเรื่องของ
เดี๋ยวมาอะไรกันลุยมาอะไรกันเยอะเราแก นี่มาเลย
ช่วยกันเกษตรกรจะได้มีอาชีพมีฐานะที่ดีขึ้น
ใจ กับอันนี้
แล้วก็นะผลผลิตมันจะได้ราคาหน่อยนะ
ไม่มีผลเสียต่อสุขภาพด้วย
ไม่มี
มามองทางนี้
คือสิ่งแวดล้อม